บ่มีดินยูได้ดพันกับปรยูคงจะย้ายไปเองโอ้กว้างอยู่บ่เลยอยู่ตามาแต่ขอข้าวมือนีบบ่ไปมือนีบบ่บ่แล้วไฟไปหลายมือแล่เมื่อหลายมือแล้วเอาลูกเลยมาผ่ามีแม่อยู่กับแม่นี่แหละมีไปเบิ่งไปแบบไรบ่ไปแบบอ่าคอไปตามหมู่บ้านเด็กอะขำใช้นอนหันบ่ มอบให้ทั้งข่อยและก็บพานได้มาเป็นสะพานบุญโตให้ทั้งเจ้าเนาะจำนวนเงินก่าแปดแสนกีบเดอ้ออ่ะแปดแสนกีบคุยพ,พี่น้องเลยกขอบุญก็พุ่นทั้งพอนอะพอบุญกาให้พออยู่ดีไม่แห้งความเจ็บก็หายได้ความ สนนวลกแล้วพี่น้องเอ๋มาพบมาพ่อสอนนวลวันนี้พ่อพี่น้องเนาะทางสนนวนก็เดินทางมาทีพี่ละพ่อพี่น้องเอ้อ่าไกลพอสมควรเนาะทางบ้านเอบโบพ่อพี่น้องเอ้อ่าทางสลีปปะกล้วยเนาะมีงานมีการทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่าได้มอบหมายให้ทางสนันน ได้เป็นสะพานบุญให้เนาะก็คือว่าทางพอบุญพม่มพี่นองเ้ยที่เพิ่นกับครัวเคยซอยเดือเข้ามาครบคบรัวทั้งเงยบอเพืน่นอนพ่นองเนาะกะโดนระสมคลละพรมพี่นองเลยหลายคนก็อาสิบดีจือดหรอกเนาะว่าทางสนวันี่มาเฮงแล้วพรมพ่นองเ้ยแต่เมื่อว้นนี้นพอ่อพิน้องก็มีโอกาสมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าพรมพ่นองเ้ยตอนนี้ก็บ,บ่ายโมงเนาะอ่า กลับนี่บัวสีจักมงสี่หอดพวยพี่น้องเอ้ยสำนวนตีว่าถ้าว่าวิ่งรถไว้นี่ก็สิประมาณอยู่หนึ่งทุ่มน้องพวยพี่น้องหรือว่าเจ็ดโมงเร่งพวยพีนองเอ้ยอ่าเนาะกลับมาหยุดอ่ากินข้าวเที่ยงพวยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ซื้อสิ่งซื้อของมาตอนมา,าพาเพลนเน่น,น้องพวยพี่น้องเนาะโดยฮะจังไหนก็ไปดนไปส้มกันเลยพวยพี่น้องเอ้ยกับบัวบัทั้งไงอโบ่หนีงอยู่เงิอนอยู่ซานโบ่เดือยววัในใดๆเนาะ จังไรก็บทางจนุกกับสิเข่าพูดละลุยอย่างเดียวพูดพี่น้องเอ้ยสิเข่าไปทกักทายทางครอบครัวเพลินแต่สังเกตทีว่าเพลินซานหรือว่าตู่เพิ่นอยู่ตะกี้เนาะพูดพี่พน้องเนาะกะถึงมั่งห้างแล้วพูดพี่น้องเอ้จำนวนเห็นมาเนาะกายมายยดดแต่ก็ห็นได้ก็เจอดรถแต่ก็เลยมาเปิดคลิปอยู่นี่เนาะโดยอาจจังไรกับไปรุ่นไปส่งกันเลยพูดพี่น้องเอ้ยอยู่บ่อยู่ๆๆกับมาลุ่นน้ำกันเนาะพี่พน้องเนาะดูว่าพูดพี่น้องเอ้ย มารอบนี้ก็คือว่าแน่นอนเห็นเพิ่นมางตูบมาหยังเพิ่นพุ่นพีน้อยโยกง่ายไปทางใดเด้นี่เนาะบ่ขายสิเด้บมากคือหยังเนาะพี่น้องเนาะนะพุ่นละพ่นพี่น้องเอ้ยสิเข้าไปหาทางเพื่อนแม่เพิ่นพุ่นละเนาะหรือว่าเป็นแม่หรือว่าแมู่่แท้ๆนะอือสาวอย่นีนี่เนาะเพื่อนแม่เพิ่นพ่นพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะบ้านใกล้ๆชิดพื้นพี่น้องเลยครับสบายดีมาบอกโคบ้นนี่ ใช่ดกจใช่อีบ่อยู่บ่เอ้าเมีนบ่ออบ่ไ่น่ถวลงแกันก็ถวไว้แท้บ่พอกันบ่เอ้ยตึงดงเนได้พน้องเลยสบายดีสบายสายดีสายดีสาสาีสดีสาดีสสดีสสดีสาสยบีดา

เราก็เห็ดทานเห็ดทานเห็ดเหกระเพเห็ดนี่กับลูกนั่แหละใครันกกับน้องชายหั่นน้อน้อนี่ไงนนส่ยคืนยังผกพังหมดนอเพื่อนกอนอยู่นอกคุณทั้งนอกคุั้เบนอกสุดผุแล้วเบื้องนีหันเม็ดแล้รไปเห็ดไห้ทางขึ้นมาเห็นบ่ข้อนั่นแหละเห็ดไห้ก็ พรัตวอปมาเห็นตุ่มมากคิดว่าโอ้ยหอบผ่าไปน้ำพัวเลยบอว่าะ้างในพไปยาที่หายไปคนมาเลยติดต่อมาเลยบอว่าดินเมเองเลยโอ้ยู่ดินอยู่มูลของเมเองอยู่พุ่งไกลแบบดินของมูลแมบอว่าคือปอยุไก่แท้นะออกไปหึงเดยบอเบ๋อ ได้แล้วประมาณสองเดือนเอ้าคือบระยู่นี้กวางอยู่ดินแบบมันไกลกันโพดแบบมันมันอันยาบน้องชายกันหลายคนอันนี้เขาก็ได้มียอะไรันนี้ก็คองของละเสาร์อ่าเจ้าได้ใส่ละบไปขังหามเฮียนคือเก่าบ่เขาแหละมือในวันเสาร์เขาวคือเก่าอยู่กับลูกสามคนคือเก่า กะดีกว่าเก่าดอบ่เป็นเฮ็ดันด้ว่าแนวใดก็เก่าคั่นแล้โอเฮ็ดเก่าอืไก่เติบได้เนาะลงไปนี่กได้โดยไก่คั่นแหละลามกะบอกดนั้นดไก่กับเพื่อนซอนเพ็ดทนได้นทางพุ่นอือย่างขึ้นมาบ่นย่างแหละอันนี้ย่างไปเบิ่งพอป่วยั่นหอจะเป็นหยังจังล่ะเจ็บท้องจะดนตั้งแต่เดือน6อือบ่ไกวเช็คบ่ ไปควดกนคูะกันแตะเพราะว่าันไอไปจิประสาั่ะรับชาวบนยังล่ะนะฮฮะอย่างเดียสีม้าเอาเมยเจ้าไปได้บานี้นะอดสัญญาได้เนี่ใครไปบ่ฮึใไปบ่ล่ะจ้างขนมจ้างขนมโอ้ยได้ได้ เออได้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 กินอยู่ดอกขนมนะขนมคู้มือเอวฮันไปหาขายหมดแดงมืดหาขายหมดแดงมืดว่าล่ะอนบมมาทัวงสัญญาได้นี่นะทีเอาเมย์จะไปได้มาหนีินะให้อีบมฮะให้อีบมให้ไปอีบมได้หรอเอา บอกให้เมียไปที่อยู่กับไผ่เรา่ะเนาะเอด้คือเชื่อต้มขนมให้แล้วเนาะเออสมือนี่คือเห็ดทานทานกันเดี๋ยวนี้บ่ได้เห็ดก็เห็ดแต่เฮงแล้วบ่มีไผ่เอาอันนั้นให้พื้นโอ้หักงาเนาะต้มไส้ต้มไส้กันละเขาบ่คอยสบายกันไรยากอยันได้ที่พอเก็บพอขังนี่น้ำพรอนี่พรอนี่แหละปลูกมะพร้าวที่ทำ รถเจ้ากับอันเขาเอ้ยซ้อนเพ็ดนี่เป็นพี่น้องเดียวกันบ่กับพี่น้องพี่น้องนั่นแหละแต่ก็แม่นพี่น้องกันเป็นพี่น้องตาขนาดตาคล้ายๆกันเด้เจ้าเน่ยข้าวเนยกินข้าวเที่ยงแล้วบ่อยล่ะ เกินนี่่รังเมถาว่เขาเบ๊อกินมันลองหละเฮ้ยไล่ยังกินเขาเอาพลอยอยู่ตุ้ไข่มดแดงบอไข่มดแดงหน่อยนึงเมื่อกี้แล้วมาได้ขายซ้ำผมมีหาบาได้เลยจ้ะมืึอพาลูกเอาเนื้วมาจะใช้ใส่ยิบอันนี้มีตู่เนื้อไปไปจับที่อยทั้งใดเนาะโต้เนื้วเจ้าเองมุดบ้านไปหาหมดแดงจะไปขายใช่ไหมปกติเขามาเอาตอนเย็นนะเขามาเอาเป็นโลบออะไรโลเซนค่าทำไขายเป็นโล ไอโดนผหน่ะเบิ่งไม่ไม่ใหญ่แล้อันยิบมอนผน่าอ๋อสิได้ขืนเฮือนยาพัวเอา่ชบพอได้ทานดันไปขายเองนะสิบแปดสิบเก้าสิา เป็นอยากกินขนมปอกดีไปชื่อเดียวปกติไปชื่อแท่นะชื่อยังไงชื่อขนมให้คนนั่นได้คันคางกันเซมซาลาเนี่ยก็ะหามโดยโดยไปจะไปเอาไปเอาเตจ้าเด้อไปกล้าไปกับข่อยอยู่ว่ไปลุกลุกขึ้นมาไปไปเอาขนมป่ะไปว่กล้าอยู่ว่ ไปมาพ pues ูดเรื isa, isa, ่องเี้ไปไปไปเอานมไปไปยังเอาโมกะาบานี้โมกะอะได้ยิาเง้บบป่ะสะแม่ก็ไปสะป่ะเอาเครื่องเอมีอะเครื่องต้นเครื่องผักนิดน้อยมื่อนี่ มาหลังยางยางเองไปคนยางเองวันนี้ก็มาหาทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็คือบอนเพิ่นยูคน้องเอ้เพิ่นก็ได้ยกย้ายไปอยู่บอนใหม่แล้วเพิ่นว่าเนาะย่ายบวกวนก็ซ้ำเก่าเพิ่นว่าเอ้ยล่ะผู้รถคันนั้นเด้อขนมเด้อผู้คันสีแดงผู้ไปว้าผู้่น้องเอ้ยลมแท้นี่ลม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  เอาเลยด้วยเอาลงมาแมนบอกไข่กับแมนบอกแมนไข่กับแมนอืมอืมพี่น้องเอ้มามามาพี่มาใหญ่บนใหญ่ทีพูดพี่น้องเอ้เต๋อว่าโคงอยู่นี่กะมานางอยู่นิกะใครมาเลยเอาอีละขนมเจ้าเด้อแล้วก็มีไข่แล้วก็มีมีพูดพี่น้องเอ้ใจเด้อตกใจเลยเอาอีละเอาแกเลยให้มีแกให้ แก่นด้วยอย่าบอจะพัก่ายแนบกินี่ไรด้วยแกอยากกินวัยละแก้วละเยะเอยอืมอยากกินนมกินนมกินคุ่มมือนมนี่เนาะ โอ้ยแม่บ anyway, <si> oh, um> ่ได้อยู่แล้วอันนี้ลูกสาวกินนมร้านค้ามันแห้งไกลบัดนี้แม่นร้านนี้บ่โ้านนี้เป็นได้ได้เอ้ยรู้สึกจังได๋ซุมเฮามามื้อนี้ก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นบ่ดีใจตื่นเต้นเอบ่ดหนแต่เฮงแน่เนาะครึ่งปีสาวบัวอ่ะระยะครึ่งปีเนาะ ข้าปีหนึ่งเดือนหนึ่งก็หามาช่วงอ่าเอาเงินมอบแล้วก็เอาสิ่งของให้เจ้าจื้อได้อยู่บ่บ่จื้อบ่จื้อประมาณาเดือนดแหละขอยลืมแบ่จือนครึ่งปีไปอือแกกินนี่ล่ะแกกินได้จักมื้อนี่ขนมถุงใหญ่นี่เดียวบ่มันมอื่นก็หมดแล้วโอ้ แก่แกอีหล่เแกเอม่ท่ากัแหลุงเท่าไดแบบกระเจ้าขายในหมู่บ้านสองพันสามพันหนึ่งก็มีสองพันสามพันห้าพันก็ม่อิงตามถุงใหญ่ถุงน้อยเนาะชื่อเพินเบิดเมืองนึ่งจกพันบางทีตลาดน้อยมากอะเอ็มยังกินจ้าหนึ่งยูใช้ตลาดน้อยเพินอานนั้นเลาะสายนงยมาตพุ่นแต่ตะลเนละนเด ลมกระลมมาหนีเนาะอากาศคือเปลี่ยนแปลงแบบนี้อันนี้อดไรว่าสีห้อนไปเมื่อหนามันเฮงลมแกดรถแกรนย่ไ้ไปหาคยไ่ป็นะน้ำมีไปชงพุทไปชมพุทกับผู้ใหญ่เนาะ ว่ากับคุณอนั่นแหละเออบางทีคุณใหญ่หันเพิ่นอะไ้ไปของเรียนนะบ่มีเงินไปอันนั้นอล้วก็เพื่อออเื่อเก็บกันได้แต่ลุนแล้ว่เพิ่อออเื่อกาทเพินอยู่หยังอะ่เ่เผเก็บเก็บตลอดลก่าไม่เงินลวก็ละยาเก็บแบบไเก็บแบบ่าขาทเนียมเผิ่นบ่ ก็บแพงปานนั้นเนาะยังเอายังบาดนี้เอาเอ้ยบ่คือบ่กินนี่ละฮะเอ้ยสลาดเด้เอ้ยนี่น้องบ่จักหยังอยากกินอย่งเดียวไว้ล่ะัแ้วเด็กน้อยบ่จักหยังจักมีบ่มีบ่ฮู้เอกินงเดียวแม่นๆละาใหญ่จักความพละสิจักกได้อยากมีนี่ขอได้กินนี่มีบ่แวเนาะแม่นๆ แช่บาฮะแช่เบาเนี่ยไปอยู่ไกลแบบนี้เนาะพี่กี้อยู่ไกลกับแม่อ<ม>ยู่แบบน้องชายกะเราเอาเมียแล้วก็แบบม,มีดินอยู่เด็ดพันกรบือยู่ก็จะย้ายไปเอง<ม>โอู้กวางอยูบอ่บ่เลยอยู่ทำที่อยู่เนาะ<ม><ม>แต่ว่าสูงกว่านี่บอกคือว่านตำซัมนี่เห็ดนะสูงฮะแไหนซัมนี่เลย กายู่แล้วคำตำโอ้ย่านเนาะปีนี้สามคนอยู่น้ำกันอยู่หมดเดือดกันย่างบ่มีพื้นบ่มีไฟบ่บ่ไฟแตะเกียงเนาะตะเกียงัแล้วกินข้าวแล้วก็นอนเห็นไฮเห็นหน้าน้ำโพน้ำเม่บ่โดยเห็ดน้ำโพนั่นแหละกินน้ำโพน กินน้ำเพลินกินน้ำกันหางกันคือว่าเขาบริสุทธิ์เนาะบริเวณบริเวณกันนั้นเมื่อฤดูร้อนี้ก็มานะคะก็มาเตะข้อเข่ากันนะเออได้จั๊กซอฟนะคือว่าเบิดไว้แทนยื้อเหินกันหลายคนเลยแต่กับไผ่นี่ปีนี้อันใดสี่สิบปลายซอบเองโอ้หางมาเตะขอเข้ามือนีบ่ไปมือนีบ่บ่แล้วเคยไปหลายมือแล้วมืออะไรมือแล้วเอ๋อ ลูกเลยมาผ่าม,มีแม่อยู่กับแม่ไนละ<อ>มีไปเบิ่งเลยไปแบไปบ,บไบรอไปแบบอ่าคอไปตามหมู่บ้านแต่กะข<อ>ำใช้นอนหัน<อ>บ่น,นไ,ป<อ>บไปกับมู<อ><อ>จากมือนี่จักมานะีหมื่อไปคอทางไหนนะไปจากทางใหนปาปอัน้แล้วาน่ะ ไปไปน้ำม <ness in the building> ูเนาะไปเรื่อยๆอ่ามันอีกเนาะพอมีพ <can> <c oughs> so, ี่น้องเองมาเยี่ยมมายามเพิ่งกะแตกต่างกว่าเก่าได้นี่คิวพันกะแตกต่างรุ่นนั่นใส่เ้เป็นไรสูสูเห็นในรายชีวิตคนท่าบัวสูวันเฮงบัมีกินมีอยู่ไปเลยไปก็มีลมหายใจก็สูไปละ เมื่อบ่เฮยเมื่อนำกันอยู่บ่มาเอาเจ้าได้นน่เมื่ออยู่บ่โอ้ยเนาะมีบ่เอะซะมีคนอยากได้ได้นี่สิไปอยู่น้ำเพินอยู่บ่ฮะมีผู้อยากได้ได้นน่สิไปอยู่บ่อยู่น้ำเพิน ยังมฟอมเป็นยได้คือว่ายังหมพฟ้อมเราชิดใจไปได้เ่หรือว่ายังคิดแบบเบื่อหน่ายกซใช้อยู่ว่าจันก็แม่นเลยอดีตเคยผ่านมาแต่น้อยโบเนาะเออบ่อยากเจ็บซ้ำอีกเอายูชูซะยังโมนี่เนาะยังโมคิดว่าฉันซะเ อยู่แบบนี้ก็ดีคือกันคือว่าแหละเบิ่งลูกเบิ่องเจ้าไปมีอย่างผพาลูกกินอ่ะวันนี้ก็มีทางอ่าพ่อบุญใีโบ่ถ์จื้อเสียงเพนดิวะชื่อชื่อพนอดิวะฮะคุณคุณ,คณบอกพอบุญน,นี่คืออ่าผู้ที่เคยเพิ่นเคยช่วยเจ้าได้บอถ์ผู้ที่เคย,คยชย่วย,ยเดือเจ้ามาแต่กี้เด้อ ก็เจ้ากับิีู้เจกอยู่รอาะว่าซื้อเสียงเิืนสิออกมาตลอดน,นะนะเวลาเฮา,าทำคลิปด้วยว่าออกรายการพ่อพี่เองเลยอ,อันนี้ก็เมื่อนี้เนาะทางเพิ่นก็ได้มอบไมายให้ทางาน้องนี่แหละเป็นสะพานบุญให้เนาะก็เป็นเงินกับซื้อสิส่งซื้อของแล้วก็เป็นเงินกับสีมอบให้ทางเอยบพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินในครอบคอรัวเด้อดีใจไว้ละ่ะฮะ โ,โดยเป็นอย่งไรผู้เอ oh. ือยนั่นคือเงียบเท่แหละผู้เอือยไปหุงม้อไปเผาลานอยู่หุงหม้อไปเท้ากันหนักหนักโอ้สบายไปน้ำเพิ่อนโดยโดยเป็นเจ็บเป็นไข่บอกเสียชีวิตบอกอ๋อไปเสียพันยูหองหม้อโอ้พันยูหองหม้อโดยโดยอืมเป็นไข้เพื่อนอะเยี่ยมเพื่อนก็ไปสาว อะมื้อนี้ก็สิได้มอบเงินมอบคําให้ทางอีโบเด้ออีโบเด้ออ่าในมือกล้องนี่เด้อเด้อนมกล้อง่คือสุคือเลกลอเนาะสิกบมานี่อ่าเงยเบิ่งหน้ากล้องเป็นเงินกะ8 0 0 0กิบเด้ออีเด้ออ่าจํนวนเงินกะ1ล้านแหละเพิ่นซอยเข้ามากะเนาะให้ซื้อสิ่งซื้อของกะตกล้านนึงบ่ยอ่ารับอีกก้อนยบ่ครบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจวดจวดอ่ะแปะเส้นกีบเลยเด้ออ่ะโดยอ่ะจังไรก็ให้ทั้งเองยโขอบบุญขอบคุณทั้งเพิ่นเด้ออเลยเด้ออ่าทั้งพบบุญเด้อจากสหรัฐอเมริกาเนาะอยู่ดีไม่แห้งเพิ่นก็ได้ที่สวยพวกบุค้าก็ได้ให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเจ็บได้ใครจะมีให้ต่อไปให้อยู่ดีไม่แห้งให้เพิ่นล้ำรวยเด้อ พวกนันเสนาสาวก็ได้ให้อยู่ดีไม่แห็นคือกันโดยเนาะด,ดีใจเฮากันเนาะได้เป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อเพิ่นพ่อพี่นอ้องเอ้ยหึงหึงมาจบกันเธอหนึงเนาะอ่ะจังไล็ก็ฮักเพลงกันคือเก่าละเอคยไปพุ่นกะเบฮานี่นเด้อจักอยู่วาทางบ้านโคกใหญ่นนพื่อเมืองอุทุมพรแข่งสวรรค์เกศเนาะไม่เคยไปเออถ้าว่าไปยังกะเบเน่ทำฮานี่ใช่ดหมเฮือนสาวนวลว่าสิ สิหู้ดอกเด้อได้ผู้ได้คนเขาก็พู้จักอยู่อ่าเอ้าจังไรกับทางเฮาก็สิได้อำลาพาจ่าได้เอ้ยบาทนี่เนาะได้คำลงแรงเนี่ยโดยก็ได้มอบเงินให้เพิ่นแล้วก็สิ่งของเนาะพ่อพี่น้องเนาะพอได้กินได้ใช้นี่แหละชีวิตประจำวันอ่ะจังไรก็ลาไปก่อนบาทนี่อ่ะสบายดีเลยเด้อสบายดีสบายดีน้องละสบายดีเห็นย <Yeah. S 2> ัง <astrology> ลักกินยังอ่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะ ทางสนองกะมีห่วงควนด้วยว่าให้ทางสาวบัวเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาน้ำกันสองคนเหมือนี้เนาะโดยสบายมาน้ำกันโดยโดยอ่ะวิ่งรถกะโอ้ยพ่มพี่น้องเอ้ยก็ค่อยไปค่อยมาสนองกะเกือบล้งควาโงชามเทื่อเนาะมันคนขี่ย่านแน่ข่อยนะแม่นเพราะว่าขัวบดีแม่นแม่นผมพี่น้องเอ้ยก็เป็นเงินทางพ่อบุญสาวบวยมอบให้ทางข่อยแล้วก็ผ่านได้มาเป็นสะพานบุญโตให้ทางเจ้าเนาะ จำนวนเงินกะแปดแสนกีบเดอ้ออ่ะอแปดแสนกีบคุณพี่น้องเอ้ากาขอบุญก็พุ่นทั้งพอเนาะพอบุญกาให้พออยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่หายได้ความไข้บ่หายมีปราธนาชิงใดก็็ให้สมคำลังปราธนาเด้อพอเด้องมันเงินก้าถูกเนาะกาเงินชวนนี่สาบัวกะสีใบเติมน้ำมันมน้ำมันดุดเนาะ การทพคุณก็ได้ผางมาทางสาบัวก็กนานันกาลานหลานปลาดไดเป็นนาเก้าหลานนเก่าเซนปโดยขอบขอบคุณขอบคุณได้หลายเนาะแล้วก็ก่อื่นก็ขอบคุณขอบคุณทางสาวนวลน้ำเนาะ กันเนาะกายอด์พี่กุปังๆเลยสาวเนาะอชิงที่เจ้าอยากได้ได้นี่ดูสิ่งข่อยอยากไดล่ถูกเนาะดูดูฮนะใจ,ใจใจเนาะสาวเนาะแม่จน์ที่ได้เก็บเงิน,งนชวนนี่กะไว้เติมน้ำน้ำมันหรือว่าคาอยู่คากินเท่านี้ได้ดูเมนใส่ใจลายมาเพิ่มหันกะคือรลดคมสาวเิงกะเงินกะนกคือกัดดูเป็นยังใครอยู่ซ้ำนั้น ถ้ามันนักกว่านี้จักสิเอาใช้แม่นได้เงินพ่อบุญนี่ได้ได้ช่อมแปรงความหันกันโดยโดยก็ดีใจได้สนวกเลยโดยโดยอ่ะจังได๋จ้ะทางเฮาก็สิได้อำลาพระจากหรือว่าขอจบคลิปซทำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาสับบัวเนาะโดยโดยอ่ะสบายดีเด้อสับัวโดยพรมพินองเนาะมื้อนี้ก็ทักสนุกกะมามอบเงินให้ทางเอ้ยบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็เป็นเงินจำนวน800,000กีบ รวมทั้งซื้อสิ่งซื้อของมาตอนมาพระเพลินกะจำนวนเงินหนึหน่งล้านกิบเนาะพี่พี่น้องเนาะโดยอามานี่กะเดินทางไกลพอสมควรพอพี่พี่น้องเอ้แปดสิบกิโลเนาะเมื่อนี้พี่พี่น้องปืนสุดๆเลยจำนวนกี่ลาเพราะว่ามาตั้งแต่เก้าโมงอ่าเพิ่งมาหอดอ่าบ่ายโมงพี่พี่น้องเอ้ยเพร,เพร,เพรเาะว่าเบะกินข้าวแล้วก็เบะซื้อสิ่งซื้อของมาให้เอื้อเพลินคือว่าละและ้วก็มอบเงินให้ทางสาวบวัวเพิน่นเนาะสาวบัวเพิ่นก็ได้ครับจากพอบุญนี้หนึ่งล้านเก้าแสน หนึ่งล้านก่อเซ็นกีบเนาะพี่พนอนะ้องเนาะอกระทั่งสนุกกอได้ครับเงินจากพ่อบุญกะได้ครับอยู่หนึ่งล้านหาเซนกีบเนาะพี่พน้องเนาะก็เป็นค่าน้ำมันรถน้ำมันเรืออ่าพ่อบุญเพิ่นไห้ใส้ใจ่ายนี่หนึ่งล้านกีบและวก็หาเซ็นกีบในทางพ่อบุญกะไห้ทนนั้งวันซื้อสิ่งซื้อของ่ปต้อนไปฝากต่ละครอบครัวเราพี่น้องเอลย ซอยเบื้องต้นเป็นค่าน้ำหมูน้ำมันเนาะงพี่พี่น้องเนาะโดยทางสนอนก็ดีมกดีใจพ่อแม่พี่น้องเลยดีทางพ่อเพิ่นกับสวยเดือเข้ามาเนาะพอได้อ่ามื่นตาอาปากพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าก็าค,ค,คือว่าแต่ละมือแต่ละเวินเท่าน,น,น,นั้นเนาะคือทางสนองนี่ใส่ใจแต่ละมือพอ่อพียย่น้องเลยขาบ่มีผู้ใหญ่หรือว่าอีซีซอยสนับสนุนเนาะทางสน,นองกับอีพีี ได้มาฮอดมื้อนี้ผมมีพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะมื้อนี้ก็สิมลมโบกรวดในเด้อผมมีพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ยินเสี่ยสนองก็ต้องขอโคทุอโคไพผมมีพี่น้องเอ้ยโดยอ่ะจังได๋จังได๋เนาะถ้าสนองก็กราบขอบพระคุณทางขอบุญลายๆเนาะคอ,ะนะอยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงควบเจ็บยาให้ได้ควบไข้ยาให้มีปรารถนาสิ่งใดก็อคอยพอได้สมความปรารถนา เดินไปมือนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเก่งแรงเป็นต้นโคตดไซให้ลุงมลานตลอดไปเนาะสักสุข แต่คลิปนี้เนาะผิพากระการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเอฟซีพสุขุสุขนจังไรคลิปนี้ถ้าสนุกาิได้ขอจบคลิปก่อนไปพบไปพอสนุทุนนาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพอพี่น้องเอฟขอเก่าข้างมา